กิดจะกานบทที่ 25 ผู้ว่าเพททัตสอบสวนเปาโลแอน หากกะเบินไปจะไงนะกะเพททัตเบินปันผู้ว่าตะไมนึงเขตซีซารียากี เจอฮานายอันกะเปาะเจาะกรุงเยรูซาเล็ม เจอพอดีจุมหัวหน้าตระกูลจำกับจุมกุยบูดกุยปะแกของกุยอิสราเอล กะเตาะเจาะอัน เตาะเว้าเรื่องนะกะไลติไปเปาโลตะโลยตะไลกีอ้อย เจออะไรกะแซกออนเพททัตอาซวยเปาโลออนลับเตาะเจาะกรุงเยรูซาเล็มแอน เพื่ออะไรสิเบินสอบสวนอันออตะกี หากที่จริงอะเลออะไรกะวางแผนอีตรายเปาโล นึงช่วงนะกะอันเปาะนึงอานากีอ้อย สั่งกิเพททัตกะเว้านึงอะไรไป อะไรกะเกียเปาโลดะนึงเมืองซีซารียาออดเจอ เจอแอนตะดูนกึกะสิลับปะออตะกีคือกัน คันใบนั่งอีสอบสวนอัน กะออนใบเรือเอ็ดกุยนึงจุมของใบ นะกะเบินสิทธิ์เบินอำนาจ ออนลับเปาะมนุยกับกึโลด คันอันตะโลยวิละกะออนใบสอบสวนอันออตะกีอ้อย เจอฮานายเพททัตกะนั่งออนึงกรุงเยรูซาเล็มแอนประมาณ 9 มือ 10 มือนี่ละ เจอกะลับเปาะเจาะเมืองซีซารียาแอน เจอกะเบินจุมกุยบูดกุยปะแกของกุยอิสราเอลเปาะนำ เตาะปะเตเจอ แบะสมออะไรกะโรเปาโลอเตาะ เพื่อสิสอบสวนอัน บัดเปาโลมุดเตาะปุ๊บ จุมกุยบูดกุยปะแกกีกะบรวมมุดเตาะเจาะอันตะมินพะดาม เจอกะเว้าอันสุปเปะ ไปอันตะโลยตะไลพิลึกอะเลอ หากแนวนะกะไลเว้าอันกี ตะเบินหลักฐานไง เปาโลลดเว้าไป กะตุนตะเราพะติแนวนะกะโลยกฎบัญญัติของกุยอิสราเอล กะตะเกยตะออนวิหารศักดิ์สิทธิ์ของไฮปันมลทิน เจอกะตุนตะโลยกฎหมายของกุยโรมพะติแนว หากเพททัตกะนั่งอีเอ็ดมิดกุยอิสราเอลออด อันลดเว้านึงเปาโลไป ไมสิยามลับปะเจาะกรุงเยรูซาเล็มแอนนะ เพื่อสิออนกึสอบสวนคดีของไมอะไนต่อมัดกุยอิสราเอลนะกะออดตะกี เปาโลบัดตะอีลับเปาะเจาะกรุงเยรูซาเล็มนัง อันลดเว้าไป กะสิตะลับดัก นะกะกะออดต่อมัดไมปะไนกะกลับกับกฎหมายเจอ ไมปันผู้นะกะกฎหมายโรมแต่งตั้งออนปันผู้ตัดสิน เจอเมืองซีซารียาไนกะปันเมืองนะกะไลแต่งตั้งออนปันบ้านตัดสินกุยนะกะปันชนชาติโรม Mai ka đang kiak chơ pai ngă tun tă nrâu na ka lôih kuai Israel. Chơ ngă ka tun i pŏ năng ngơi pơtê. Khăn ngă tă neo lôih sôm khuôn si bơn tôt kachet, ngă ka si nham kachet yu. Hak anai ngă tun tă nrâu na ka lôih kôt mai pha ti neo. Ngă lơt si tơ nham on mơ lơ, mop to khong ngă on alai năng đak. Chơ hanai ngă lơt si sek on păn ta naih kasat put Sisa tha, na ka si tat sin khadi khong ngă anai. Sang Paulo wau ngĭ, Phêt That lơt pưksa kăp chum thi pưksa khong ăn. Chơ hanai ăn lơt wau pai: Mai sek on kasat put Sisa păn phu na ka tat sin khadi khong mai. Mai lơt si bơn pơ ơt to măt kasat put Sisa lư. Wau ngĭ lơt ta bơn mơ lơ na ka si păn wau wi lă năng. Paulo bơn ơt to măt kasat Aklimpa en. Ơt đun pơ en sa ơi chơngai, phadi kasat Aklimpa ka tơ̆ mẹ phu wa Phêt That nưng mương Sisariya gi. Ăn tơ̆ mơnui kăp sem kơmoi khong ăn na ka lơmưh Bơnit. Ba nă agi, alai ơt nưng mương Sisariya sa ơi chơngai rưk. Phêt That lơt wau rương khong Paulo on alai tơmưng. Ăn wau pai bơn kuai mơnă na ka alai khăng ăn ară pơnai kơt ti samai Phêlĭk păn phu wa chơ. Chơ nưng suang na ka ngă pŏ chŏ krung Yêrusalem wang ki, tơkun chăm put kăp chum kuai mbut kuai pơke khong kuai Israel na ka ơt ti gi alai tơ̆ chong ngă. Chơ ka wau pai ajuih anai tă lôih sa ơi neo. Alai sek on ngă alah khăm sang on êt tôt ăn, phưa alai si bơn traih ăn ta ke chĭ. Hak ngă ka atong alai pai kôt mai Rôm si tun tă bem gi, tong pŏ tam khăn ton khong kôt mai hai. Nhuang si êt tôt mơ lơ ka tong bơn tơmưng nhị ba phai wai chăng si păn tat sin êt tôt phu ki. Chum kuai Israel anai lơt lăp tơ̆ mơnui kăm ngă. Chơ ngă ka tun ơt sang sang. Mpĕ samơ̆ ngă lơt on ajuih agi tơ ơt to măt alai tăp, phưa si on alai sop suan. Ngă kưt pai alai si tĭ pai ăn tă neo lôih neo lai bep nai bep ki. Hak tơmin ngai pai ăn tă lôih kôt mai bep na ka sôm khuôn si bơn tôt ntăng ntăng gi. Neo na ka alai tĭ ăn gi măng ka kiêu kăp neo na ka alai chưa, neo na ka alai thư sang.
เจออาไลละเลหนังเนอะเรื่องกุยมะนะนะกะละมึพระเยซู อาไลเว้าไปอันกะเจตเจอ หักอาจวยฮะกี อาอ้างไปอันมอแอน ซำไนสังแนวนะกะอาไลติอัน กะตะดังหักแนวซีอาบลออันนัง คันปันเรื่องนะกะกุยอิสราเอลเกยเจือเกยถือกี กะสิตะปันตัดสินออนอาไลดัก กะเลิดอาบลออันไปอันสิยามนะ ลับเปาะเจาะกรุงเยรูซาเล็มเพื่อสิออนกะตัดสินต่อมัดกุยบุตร กุยปะแกของกุยอิสราเอลนะกะออดติกี หักอันบัดตะยามเปาะนังเจาะกรุงเยรูซาเล็มมากี อันเว้าไปสิออนกษัตริย์บูดซีซานึงกรุงโรมเตหอย ปันผู้นะกะสิตัดสินคดีของอัน กะเลิดตกลงออนอาไลเกียอันอาดะออดติไนไว้ จนเต้ากะสิปันอาสวยอันออนเปาะเจาะกรุงโรม กินะกะเพททัดเว้าออนกษัตริย์อากีตะมึง สังกิ กษัตริย์อากริปปาเลิดเว้านึงเพททัดไป กะกะอีตะมึงนำเตความเว้าของอาจุยนะกะไมเว้าอาไน เพททัดเลิดเว้าไป คันกิสมอเด้อสิออนอันตะเว้าออนไมตะมึง แบะสมออากริปปากับเบอร์นิตเลิดมุดเจาะบานประชุม มุดแบบหรูหราตามตำแหน่งของกษัตริย์อากีอ้อย เจอกะเบินกุยบูดกุยปะแกนะกะเบินตำแหน่งอัปเลอ นะกะมุดนำอาไลเต ทั้งกุยโรมกับกุยนะกะออนึงเมืองอากี เจอเพททัดเลิดสั่งออนอาญาปะเอ็ดเปาโลอามุดอาเตอะ บัดเปาโลเตอะเจอ เพททัดเลิดเว้าไป กษัตริย์อากริปปาเอ้ย บรวมทั้งใบกูนะนะกะออดปะไน ใบกะโฮมออดอาจุยหาไน เบินกุยอิสราเอลสะเอยนะอาเลอ ตะไปนะกะออดนึงกรุงเยรูซาเล็ม ตะไปนะกะออดนึงเมืองอาไน อาไลมังกะเตอะจองกะ เตอะแซกออนกะเอ็ดโตดอัน อาไลเตอะเว้าอาเบออาเลอไป อาจุยหาไนตาสมควรสิเบินชีวิตออดนึงโลกอาไนนัง หักบันกะสอบสวนอันเจอ กะตะโฮมไปอันตะแนวโลย จนสมควรสิเบินโตดกะเจต หักอันเบิ่มบัดแซกออนตะนายกษัตริย์นึงกรุงโรมเตหอย ปันผู้นะกะสิตัดสินคดีของอัน เจอกะเลิดตกลงสิอาสวยอันอาเปาะเจาะกรุงโรม หักกะนังตะดังบินไป สิเขียนจดหมายอาเปาะเจาะกษัตริย์แบบละ เพื่อสิเว้าเรื่องของอันอาไน กิอ้อยนะกะกะออนอันเตอะออดต่อมัดไปจนัว เพื่อใบสิเบินตะมึงเรื่องของอันเบิ่ม จะเพื่อใบสิจวยกะกึดแนวนะกะสิเว้ากับกษัตริย์นึงกรุงโรมเก กะอีออนใบกูนะตะมึงนำเต เจออีแซกพิเศษกับกษัตริย์อากริปปาไนเด้อ กะกึดไปตาสมควรไง คันเสียสวยกวยอเบาะออนกษัตริย์นึงกรุงโรมตัดสิน หักตุนระบุไปผู้กีตะโลยมีละเนย กีอ้อยกาซีอีออนใบตะมึงนำเจอกะกึดจวย